สวัสดีครับเดวิทนาสร้างป่าครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะเป็นคลิปท้ายๆสำหรับการทำนาโยนในนาโคกดินทรายนะครับ ที่เดวิทนาเคยนำเสนอ ไปแล้ว หลายคลิปนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่2นะครับก็เป็นปีที่2ตอนโยนแรก ๆก็ ไม่น่าดูเท่าไหร่นะครับ เนื่องจาก การโยนก็ไม่เหมือนการดำนะครับ แต่หลังจากที่เขาโตขึ้นมาแล้วก็ เริ่มตั้งท้องออกรวงนะครับ ก็ คิดว่าก็คง ไม่น้อยหน้ากว่านาดำเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า ตอนนี้ข้าวก็พร้อมกำลังพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวนะครับสำหรับวันนี้ ผมก็ มาปล่อยน้ำออกจากแปลงนะครับ ซึ่งเมื่อคืนฝนก็ตกลงมานะครับ เดี๋ยวไปดูครับ ครับเพื่อนๆครับสำหรับข้าวนะครับ สำหรับข้าวก็ตอนนี้ก็ เริ่มแก่นะครับ บางรวงก็มีเม็ดที่เป็นสีทองแล้วนะครับ บางรวงก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ เนื่องจาก ก็แก่ไม่พร้อมกัน นะครับ ก็แก่ไม่พร้อมกัน ซึ่งข้าวพันธุ์นี้ก็เป็นพันธุ์ ไฮเมโจนะครับ อาจจะตอนซื้อมาอาจจะมีปนบ้างหรือว่าเนื่องจากเป็นข้าวอายุสั้นนะครับ ก็4 เดือนกว่าๆนะครับ ก็ได้เก็บเกี่ยวแล้ว ก็เลยทำให้การซ่อมข้าวที่ดิวินาก็มาซ่อมในช่วงที่มันห่างนะครับ ในระหว่างกอที่มันห่าง อาจจะทำให้การเจริญเติบโตนั้นช้ากว่าปกติ 1-2 สัปดาห์นะครับ ก็คงไม่เป็นไรนะครับ ก็รอให้ข้าวนั้นสุกแก่นะครับ เดี๋ยวไปดูตอนนี้นะครับ ปีนี้พายุเข้ามานะครับ เข้ามา ลากยาวนะครับ ลากยาวมาถึงเดือนตุลาคมเลยนะครับ ถึงกลางเดือนตุลาคม ตอนนี้ก็ปล่อยน้ำนะครับ การปล่อยน้ำของ ที่นี่นะครับ ของเดวินาสร้างป่านะครับ ก็จะ ใช้ท่อนะครับ ท่อ PVC เมื่อถอดท่อออกน้ำก็จะระบายนะครับ ก็ใช้ได้2อย่างนะครับ ทั้งตอน โยนข้าวแล้วก็ตอนเก็บเกี่ยวนะครับ เนื่องจากตอนโยนข้าวนี้ก็ต้องระบายน้ำ เพื่อไม่ให้น้ำขังนะครับ เนื่องจากข้าวจะลอยนะครับ แปลงนี้นะครับ ก็สุก ค่อนข้างที่จะเสมอนะครับ แปลงนี้เนื่องจากแปลงนี้ทำได้โดยละเอียดนะครับ พื้นที่นะครับของที่นี่นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ลาดเอียงนะครับ ที่นาก็จะลาดเอียงลงไปนะครับ การปล่อยน้ำก็ ค่อนข้างจะไม่ลำบากนะครับ เนื่องจาก คือถอดท่อลงไปทีละ ท่อทีละท่อนะครับ น้ำก็จะไปรวมกันอยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่งข้างล่างก็จะใช้ ข้าวพันธุ์ที่เป็นข้าวนาปีทั่วไปนะครับ ก็เป็นกขนะครับ ก็ อาจจะให้น้ำไปขังอยู่ที่โน่นนะครับ เพื่อที่จะให้ข้าวแก่นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาเดินลงไปดูนะครับ เดินลงไปดูถึงข้างล่างสุดเลยนะครับ ตรงโน้นเลยนะครับ ตรงที่ เห็นเขียวๆพุ่มไม้ใหญ่ๆนะครับ ก็เป็นข้าวกขอนะครับ ส่วนข้างบนนี้เนื่องจาก น้ำก็ค่อนข้างน้อยนะครับ เป็นนาโคกนะครับ ก็เลยใส่ข้าวอายุสั้นลองดูนะครับ ก็เนื่องจากว่าข้าวพันธุ์นี้สามารถที่จะทำเป็นข้าวนาปังได้นะครับ ข้าวนอกฤดูได้ ก็มองว่าบางครั้งนะครับ บางครั้งบางทีนะครับ เดวินาอาจจะทำนาปังนะครับ อาจจะทำนาปัง ในนาโคกแปลงนี้ ลองดูนะครับ ลองดูว่า จะได้กินไหม เอาแค่ว่าจะได้กินไหมนะครับ ไม่ต้องคิดถึงการขายนะครับ เอาแค่ว่า ให้มีข้าวกินตลอดปีนะครับ อาจจะ ตอนที่ข้าวนาปีหมดนะครับ ก็จะได้กินข้าวนาปังต่อนะครับ ก็อาจจะลองดูนะครับ ก็ไม่แน่ถ้ามีเวลานะครับ ก็จะทำอาจจะทำถ้าทำก็คงจะนำเสนอต่อไปเหมือนเดิมนะครับ ว่า ก็จะทำเป็นลักษณะนาโยนนะครับ นาโยนแล้วก็อาจจะเก็บเกี่ยวโดยการใช้มือเนื่องจากข้าวทำไม่เยอะนะครับ เป็นข้าวนาปัง นี่ก็สุกนะครับ บางต้นก็ยังเขียวอยู่นะครับ แต่ก็คงหลังจากปล่อยน้ำนะครับ อาทิตย์หน้านะครับ อาทิตย์หน้าหรือสัปดาห์หน้านะครับ ก็จะอาจจะสุก พร้อมกันนะครับ ก็อาจจะได้เก็บเกี่ยว ถ้าพายุไม่เข้านะครับ วันนี้ก็มีฝนตกลงมาเมื่อคืนนะครับ ก็มีน้ำเพิ่มเข้ามาในแปลงอีกนะครับ เพิ่มจากการสูบ เมื่อครั้งตอนที่ข้าวออกดอกนะครับ ก็ นี้ก็ปล่อยนะครับ ก็เหมือนกันครับ แปลงนี้ ก็เหมือนกันก็คือมีท่อนะครับ ก็จะมีท่อทุกแปลงนะครับ ก็จะลงไปเรื่อยๆ ก็คือระบาย ใช้เวลาประมาณ 1-2 วันนะครับ ก็จะระบายน้ำเสร็จนะครับ หลังจากนั้นดินก็จะเริ่มแห้ง เนื่องจากดินทรายก็เป็นดินที่แห้งเร็วนะครับ ก็แห้งเร็ว แห้งได้เร็ว รถเกี่ยวข้าวเล็กของดินนาก็จะลงได้นะครับ ก็อาจจะลงได้ลงเกี่ยว ถ้าลงไม่ได้ก็แย่แล้วครับ ไม่มีเงินจ้างคนแล้ว นี่ก็ ถ้าเป็นภาษาอีสานเขาก็บอกว่าเหลืองกล้วยนะครับ ตอนนี้กำลังเหลืองกล้วยนะครับ ข้าวเหลืองกล้วย ถ้า1 อาทิตย์ก็จะ กุ้มข้าวกุ้มก็ไม่รู้ คนแก่เขาเรียกแบบนั้น ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับข้าวกุ้ม ข้าวกุ้มอาจจะหมายถึงว่าแก่ทั้งหมดนะครับ แก่ทั้งหมด แก่เยอะ แก่เยอะกว่าไม่แก่นะครับ เมื่อ ระบายน้ำนะครับ มาถึงแปลงนี้เป็นแปลงสุดท้ายนะครับ ไม่แปลงต่อไปนะครับ เป็นแปลงสุดท้าย แปลงนี้ก็ยังต้องระบายอีก เป็นพื้นที่ลาดเอียง การระบายน้ำก็ง่ายง่ายง่ายนะครับ ง่ายต่อการระบายน้ำ น้ำก็จะไหลลงมาเรื่อยๆ อันนี้เป็นการควบคุมน้ำในระดับหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่ได้ควบคุมได้เต็มที่นะครับ ถ้าควบคุมเต็มที่ต้อง น้ำออกน้ำเข้าต้องอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าได้แบบนั้นก็จะดีนะครับ ในการทำนาสมัยนี้ก็รอฟ้าฝนก็คงไม่ได้แล้วนะครับ ก็ต้อง แปลงนี้ มีน้ำแล้วนะครับ แปลงนี้มีน้ำแล้ว ก็คงต้องระบายลงแปลงต่อไปนะครับ แปลงนี้ ซึ่งข้าว ตรงนี้ก็คือ น้ำจะขังตลอดนะครับ เนื่องจากเป็นแปลงที่ต่ำแล้วก็ติดถนนด้านโน้นนะครับ ติดถนนด้านโน้น ถนนตรงโน้น เลยทำให้ ปลูกข้าวที่มีอายุสั้นไม่ได้นะครับเนื่องจากการเก็บเกี่ยวนั้นจะลำบากก็เลย เอาข้าวพันธุ์ กอขอนะครับมาใส่แทนก็ต้นสูงทีเดียวตอนนี้ล้มแล้วล้มบางส่วนแล้วนะครับ แปลงนี้ยังไม่มีน้ำนะครับ เนื่องจาก ตอนนั้นก็สูบขึ้นไปข้างบน เพื่อที่จะให้ข้าว พวกข้าวอายุสั้นพวกนี้แก่ก่อนนะครับก็เลยต้องระบายจากแปลงนี้ลงมานะครับเมื่อน้ำทั้งหมดที่อยู่ข้างบนนะครับ เมื่อน้ำทั้งหมด มวลน้ำนะครับที่อยู่ ใน แปลงต่างๆนะครับที่อยู่ข้างบนก็จะไหลลงมารวมกันที่แปลงนี้นะครับเมื่อไหลลงมารวมกันที่แปลงนี้ก็จะระบายสู่แปลงนี้นะครับโดยใช้ท่อเหมือนเดิมนะครับนี่นาก็ลงทุนวางท่อตั้งแต่ครั้งแรกๆนะครับที่ปรับเป็นที่นานะครับจากสวนอ้อยนะครับ ก็ทำแบบนี้ เพราะว่ามันจะ ได้2อย่างนะครับอย่างแรกก็คือตอนโยนข้าวนะครับก็ระบายน้ำออกเช่นกันนะครับ ถ้าจะกักน้ำก็เพียงใส่ท่อเข้าไปนะครับ ก็การใส่ท่อก็ใส่ท่อเข้าไปในลักษณะนี้นะครับน้ำก็จะท่วมขึ้นมา น้ำก็จะท่วมขึ้นมานะครับถ้าน้ำท่วมถึงระดับเกือบท่วมท่อนะครับก็จะน้ำในแปลงก็จะเต็มนะครับ ข้าวก็จะรอดนะครับแต่สำหรับตอนนี้นะครับก็จะปล่อยทิ้งไว้เลยก็คือเมื่อมวลน้ำข้างบนไหลลงมาตรงนี้ก็จะระบายแปลงนี้ก็ระบายหมดแล้วนะครับเนื่องจากปล่อยพร้อมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะเป็นคลิปเกือบท้ายๆนะครับคลิปต่อไปก็คือการเกี่ยวและก็การนวดข้าวนะครับซึ่งอาจจะนำเสนออาจจะน่าจะอีก2คลิปนะครับก็จะจบสำหรับการทำนาโยนในนาโคกดินทรายนะครับซึ่ง หลายๆคนก็มองว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระนะครับแต่ดินนามองว่าถ้าทำได้นะครับก็จะ ประหยัดรายจ่ายทุนรายจ่ายนะครับก็ จากการจ้างงานในเรื่องของการดำแล้วก็ กำจัดปัญหาเรื่องหญ้านะครับที่เกิดจาก การหว่านข้าวนะครับถ้าหว่านข้าวนี้หญ้าก็จะเกิดพร้อมกันกับข้าวนะครับแต่ถ้าโยนนี้หญ้าจะเกิดข้างหลังนะครับก็ มีแต่ก็ไม่เยอะนะครับก็จะอาจจะสมบูรณ์กว่านาหว่านหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับหลายๆท่านนะครับที่ติดตามคอยให้กำลังใจและรับชมช่องเดวิทนาสร้างป่ามาโดยตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามทุกการติดตามนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ด้วยสวัสดีอีกครั้งครับ